เนี่ยเห็ดที่เราเจอเมื่อกี้นี้ค่ะเขาโตแล้ว เขาแก่แล้ว มันปูจริงๆด้วย มันปูประเทศแคนาดานะคะ อันนี้คือ ฝนมันตกเมื่อคืนสองสามวัน นะคะก็เลย มันปูหรือเปล่าแต่ดูขาเหมือนขาเห็ดดำเลย อืมอยู่อย่างนี้นะคะ เห็ดดำยังไม่ได้ออกเลย แต่ว่าให้ดูเห็ดที่เรา หาเจอไปก่อนนะคะ พี่ก็ มาสำรวจสถานที่นะคะยังไม่รู้เลยว่า อ่าเราจะเจอเห็ดอะไรมั่ง ค่ะแต่ที่แน่ๆ เห็นเห็ดดอกหนึ่งอยู่บน ต้นไม้อยู่ตรงต้นไม้ อ๋ออันนี้มันเห็ดยานะคะ เห็ดยาที่แห้งแล้ว ค่ะเราก็คงไม่ไปถึงตรงนั้น